ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเพิ่นเดินหน้าขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาสร้างความร่วมมือทุกภาคส่วนในระดับพื้นที่ค่ะ ที่โรงแรมซูนี่แกรนด์โฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะนายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาและขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา กิจกรรมการสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในระดับพื้นที่จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ประจำจังหวัดอุบลราชธานีค่ะผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวมทั้งหมด 200 คนว่าสิเป็นผู้บริหารคณะครู บุคลากรทางการศึกษาจากสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากรมส่งเสริมการเรียนรู้สถานศึกษาในสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นรวมถึงสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะสำหรับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาค่ะเพิ่นมี5หลักสูตรหลักสูตรแรกนะคะก็คือหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน2ก็คือหลักสูตรอุดมศึกษาหลักสูตร3ก็คือหลักสูตรกลุ่มทหารและตำรวจหลักสูตร4หลักสูตรวิทยากรปปช.บุคลากรภาครัฐและรัฐวิสาหกิจและก็หลักสูตรสุดท้ายหลักสูตรที่5ก็คือหลักสูตรโค้ชนะคะโดยกำหนดให้สถานศึกษาทุกสังกัดนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใส่ในการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ปีการศึกษา 2566 เป็นต้นมาแล้วรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำหลักสูตรดังกล่าวไปปรับใส่ตามภารกิจของแต่ละหน่วยงานอย่างต่อเนื่องทั้งนี้สำนักงานปปช.ได้มีการติดตามผลสำเร็จของการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใส่เพื่อพัฒนาและขยายผลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นรวมถึงการจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาด้านหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาให้คำแนะนำและสนับสนุนกลุ่มเป้าหมายในการนำหลักสูตรไปใส่ตลอดจนการพัฒนาและปรับปรุงค่ะ